พระอาจารย์ครับวันนี้ ท่านพระอาจารย์ได้มา บำเพ็ญกุศลที่โรงหล่อวันนี้มาทำอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ทำพิธีหล่อ พระบรมศรี เมตไตรพระบรมโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร และเสด็จพ่อท้าวมหาพรหมชินปัญจระ พระมหาโพธิสัตว์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด แล้วก็สมเด็จ หลวงพ่อ โตพรหมรังสี สี่องค์ทั้งหมด ทั้งสี่นี้จะนำไปประดิษฐานที่วัดเวฬุวัน อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ต้องใช้เวลาตกแต่งที่โรงหล่อนครปฐมนี้ก็คงจะ รวมเดือนนะตามที่คุยกับช่าง เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่ก็จะ นำส่ง วัดเวฬุวัน แล้วก็คราวนั้นก็จะทำพิธีใหญ่วันตั้งอีกครั้งหนึ่ง ทางวัดแต่ก็ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการนั้น
ครับใน
สิ่งที่ต้องรีบด่วนในขณะนี้คือสร้าง ศาลาที่ประทับ ของท่านบรมครูทั้งสี่องค์ กำลังเร่งรีบอยู่ ก็ คิดว่าคงจะทันการนะกับเวลาที่รอพระกว่าจะเสร็จสมบูรณ์นะ ได้ฉลองไปแล้ววันนี้วันที่ 22 สิงหาคม นายช่างก็บอกว่าต้องตกแต่งอีกใช้เวลาประมาณ ก็รวมเดือนนะรวมเดือนหรืออาจจะมากกว่าถึงจะพร้อม เนี่ย ก็มีอย่างนี้ที่แค่นี้ มีอะไรไหม
พระอาจารย์ ผู้ที่มา ช่วยวันนี้ รู้สึกว่ามาเยอะนะพระอาจารย์รู้สึกยังไง
อ๋อที่มาวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นสารสิทธิ์สำนักปู่สวรรค์ นะทางกรุงเทพมหานคร ส่วนจังหวัดพัทลุงวัดเวฬุวันที่อันมาอยู่นั้นก็ทราบเรื่องนี้ ก็ช่วยอีกทางหนึ่ง นะช่วยทำบุญค่าสร้างพระมาทำบุญเรื่องการสร้าง ที่รองรับ นะกำลังดำเนินการอยู่
ครับแล้วพระอาจารย์แล้วที่พัทลุงเนี่ย โครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติยังดำเนินการไหมตอนนี้ครับ
โครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะ มาเอาจากสำนักงานใหญ่กรุงเทพไปเมื่อปี 2541 นะ แล้วก็ดำเนินการมาตามลำดับ จนทั้งปัจจุบันนี้ยังมีสมาชิก รวมตัวเดินสายไปสวดมนต์อยู่ ตามวัดต่างๆในจังหวัดพัทลุงเดือนละ2 ครั้ง ตอนนี้ยัง จำนวนร้อยอยู่นะหลักร้อยอยู่ แรกเริ่มเดิมทีนั่นก็ หลักสิบแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยเป็นหลักพัน แต่ตอนนี้อย่างว่าแหละผู้สูงอายุเขาก็ถอยตดไป มันหลายปีแล้วอ่ะตั้งแต่ปี 41 จนเดี๋ยวนี้
โอ้
สมาชิกเก่าๆที่มีหลงเหลืออยู่ก็มีอยู่บ้าง พวกคนใหม่ๆก็เข้ามาบ้าง รวมแล้วก็ตอนนี้เกือบพันคนที่เดินสายสวดอยู่นะ
เดือนละ 2 ครั้ง
เมื่อ เดือน2 ครั้ง
ทุกวันพระเหรอครับ
ไม่ใช่ทุกวันพระเรากำหนดเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์นะ
ต้นเดือนกับปลายเดือน
อ๋อ
แล้วก็ ปลายเดือนที่ผ่านมาเราสวดวันที่19ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มาเดินทางมานี่วันที่ 17 แล้วก็ไม่อาจจะร่วมด้วยแล้วก็สมาชิกก็เดินสายไปสวดเอง
ครับอ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าอันมาไม่ไปเขาก็พาไปได้แล้วตอนนี้
อ๋อ
มันอยู่ตัว
ก็อยู่ตัวนะ
เรามีแกนนำระดับอำเภอระดับตำบล
ครับ
แล้วก็มีผู้ เขาเรียกว่าผู้อำนวยการระดับจังหวัดคอยดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่โครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดพัทลุงจะหยุดไปเลยนี่ไม่มีแล้ว ถ้าว่าเกิด
มันมั่นคงนะ
มั่นคงอะมั่นคงมีคนสานต่อ
ครับหลว
นะมีสานต่อ
งพ่อครับคิดยังไงถึงทำให้โครงการสวดมนต์มั่นคงขึ้นมาได้มันต่อสู้ไปยังไง้
โอ พัทลุงมันโชคดีหน่อยนะ ตอนอามาลงไปใหม่ๆเนี่ย ก็ไปเจอกับผู้นำประจำจังหวัดตอนนั้นเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
แกก็ชอบสวดมนต์
อ๋อ
วันสองวันที่แกไปชวนชาวบ้านสวดพาหุง
อ๋อ
สวดมนต์พาหุงมาก็หาคนสวดมนต์กันนะวันหนึ่งก็ไปเจอกันในวัด
อ๋อ
แล้วก็เอาหนังสือสวดมนต์ของโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ
ครับ
สำนักงานใหญ่ให้ดูท่านบอกโอ้เจอของจริงก็แล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่นั้นท่านรับทำหน้าที่ เป็นประธานนำเองเลย
นั่นเองเลยนะ
แล้วตอนนั้นก็เสนอตอนนั้นวังวริศยังทำหน้าที่อยู่
อ๋ออ๋อ
ก็เสนอให้ท่านเนี่ยเป็นผู้อำนวยการเลยเป็นประธานอำนวยการจังหวัดพัทลุง เพราะฉะนั้นผู้นำนี่สำคัญมาก ผู้นำลงเองผู้ใหญ่กำนันอยู่นิ่งไม่ได้
ครับอ๋อ
ใช่ใช่ คนเยอะตอนนั้นเข้ามาเยอะพอคนเข้ามาเยอะต้องมีหลักฐาน
อืม
ต้องมีอะไรตกลงสมาชิกเรามีบัตรประจำตัวทุกคนนะ
อ๋อ
ทำหลักฐานต่างๆอะไรต่ออะไรนี่ แล้วก็ มีสวัสดิการต่างๆตอนนี้สมาชิกตายขึ้นมาเราก็ 6,000 บาทต่อราย
อ๋อ
อันนี้เดินสาย นั่นแหละ 6,000 บาทต่อรายจ่าย สมาชิกโครงการนะเพราะฉะนั้นโครงการนี้เรียกว่าเป็นฌาปนกิจพิเศษ นอกเหนือจากที่เขาได้รับปกติอยู่แล้ว เป็นเงินของสมาชิกโครงการสวดมนต์ช่วยกัน
ด้วยกันอ๋อ
เพื่อนสมาชิกเสียชีวิตก็ช่วยกันเลยเรากำหนดว่าศพละเท่านั้นเท่านั้น
อ๋อครับโอ้
แล้วเอาเงินเข้ากองกลางครั้งละ 200,000 200,000 200,000 พอหมดก็เรียกใหม่
ครับ อ๋อ โอ้นี่เนี่ย
แล้วมีคนคุมบัญชีเรียบร้อยมีเจ้าหน้าที่โดยเพราะ
ครับโอ้โห
ใครทำหน้าที่เป็นฝ่ายๆไป
ครับสวดไปรวมตัวก็มีการสงเคราะห์กันนะ
ใช่ใช่ใช่สงเคราะห์กันสงเคราะห์กัน
ครับตอนนี้หลวงพ่อจะผู้จะติดต่อร่วมบุญกับหลวงพ่อเนี่ย มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรไหม
อ๋อ ที่ประดิษฐานของพระทั้งสี่นะ ที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้นะ หมายเลขโทรศัพท์ 093 296
ครับพระอาจารย์ชื่อเต็มและฉายาแล้วมีตำแหน่งอะไรตอนนี้
1835 ติดต่อไปได้เลย อ๋อไม่มีตำแหน่งอะมาอยู่นู่นจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ไปทำหน้าที่อยู่ที่พัทลุง
อ๋อวัดสังกัดที่นครศรีธรรมราช
สังกัดจริงๆวัดเสาธงทองอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช
อันนี้เป็นพระไปจำพรรษาที่พัทลุง
จำพรรษาจังหวัดพัทลุงตั้งแต่ปี 41นู่นแหละ
ครับวัดไหนครับ
เอาสมัยนั้นยังเป็นสำนัก
สงฆ์
เวฬุวัน
อเวฬุวัน
ตอนนี้เป็นวัดแล้ว
อ๋อหลวงพ่อมาอยู่ตั้งแต่เป็นสำนัก
ใช่ใช่เมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์
สงฆ์นะ จนได้รับ เลื่อนเป็น
เดี๋ยวนี้ได้รับ ให้เป็นวัดโดยถูกต้องแล้วเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปี 57
อ๋อครับครับอ๋อ
กี่ปีแล้วหลาย
ตอนนี้หลวงพ่อเป็นผู้ช่วยที่นั่นหรือไม่มีตำแหน่ง
เนื่องจากบุคคลที่อยู่นอกทำเนียบ ไม่ได้เป็นเจ้าวาดแต่ทำหน้าที่แทนหมด <laughs> เจ้าวาด
<laughs> ก็ช่วยเสนาสนะหลวงพ่อก็ช่วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่าง
รับผิดชอบหมดทุกอย่างอ่ะเจ้าวาดท่านก็เป็นพระสมถะ
โอ้
ท่านก็ให้ทำหน้าที่แทนไปเลย
ให้ทำเลยนะ ครับครับได้
เนี่ยพิเศษตรงนี้ และพระเถระพระ ท่านที่ว่าเจ้าคณะต่างๆนะที่ดูแลในพื้นที่เห็นว่าเราทำดีชวนคนสวดมนต์ถึงโอกาสที่การชวนคนสวดมนต์ได้นำไปสวดในที่ต่างๆมันไม่ใช่ของง่ายเลย
ครับครับ
ท่านเห็นว่าเราทำงานมีผลท่านก็ อนุโมทนาและปล่อยให้ทำงานไปเลย
ครับครับ
แต่ที่ว่าท่านจะเตือนให้คุณย้ายมาที่นี่เถอะ <laughs> ไม่เตือน ใช่ไม่เตือนเราก็ทำเนี่ยก็อยู่ปากพนัง
เออ
ก็กลายเป็นพระหลวงตาไปท่านบอกเฮ้ยไม่ได้เป็นพระครูก็มั่งถ้าย้ายมาในโอกาสได้เป็น <laughs> อยู่ในสายงานเขาเนี่ยบอกไอ้นั่นไม่จำเป็นอ่ะ
ไม่จำเป็นนะ
ขอเรามี กำลังในการทำงานก็พอแล้ว ท่านสนับสนุนให้กำลังใจอย่าไปขวางงานนะพูดง่ายๆ <laughs> อันนี้เนี่ย
ครับครับครับ
ก็เลยไปได้ตลอด แต่เจ้าอาวาสองค์ใหม่ท่านเป็นมหาปริญญานะ
อ่า
ท่านก็เข้าใจในงานนี้ก็ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสกันชนเอาไว้ กันชนเอาไว้ถ้าว่าท่านไม่รับตัวพระอื่นเข้ามาเดี๋ยวก็ มันไม่ไปกับเราไม่ได้หลายๆอย่าง
เออหลวงพ่อ
จะมีปัญหา
อย่างการสวดมนต์ตามวัดเดือนละ2 ครั้งเนี่ยวัดต่างๆให้ความร่วมมือดีไหม
อ๋อเรามีแต่ละวัดเนี่ยต้องมีแกนนำอยู่
อ๋อ
แกนนำโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ
อ๋อ
มีอยู่ ทุกวันที่ 10 ธันวา ของเดือนของปีนะวันที่ 10 ธันวาของปีมีการประชุมบรรดาแกนนำทั่วทั้งจังหวัด ว่าปีต่อไปเราทำปฏิทินการสวดมนต์จะไปที่ไหนกันบ้าง
อ๋ออ๋อ
ที่ว่าให้อำเภอควนขนุนได้แค่3 วัดนะ
ครับครับ
เพราะปีหนึ่งเรา สวดน้อย
ต้องเฉลี่ยให้หมด
จะเหลือหมดไม่หมด
ทุกอำเภอนะ
จะซ้ำอีกวัดใดจะซ้ำอีกต้อง3 ปีจึงซ้ำได้อีก
โอ้โห
แย่งกันเลยอ่ะ
โอ้โห
แต่ว่าควนขนุนก็ให้มาปีนี้เราให้มา3 วัดต้องการ7 วัดอย่างเนี้ย
ครับ
ให้หยิบฉลากกัน
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่หยิบฉลากกันใน7 วัดก็ได้3 วัดนี้ก็เอาออกไปเลย
อ๋ออ๋อ
แล้วอีกที่ตกก็คอยทีหลัง
อ๋ออ๋อ
นะ
คอยเวียน
ถ้าครบ3 ปีแล้วก็มีสิทธิ์
วนมาใหม่
ครับทนมาใหม่แต่ถ้าเกินอีกก็ติดหยิบฉลากอีก
อ๋อแต่วัดที่ได้แล้วก็ไม่ได้แล้ว โอ้
ก็น่าสงสารนะ
โอ้โหนั่นดีนะ
พอช่วงหลังเราก็มีระบบสงสารที่เขาคอยอ่ะเราให้เขาก่อนเลยถ้ามาอันดับที่1ก็เราก็ให้เลย
โอ้โหนี่หลวงพ่อนี่พัทลุงเป็นจังหวัดต้นแบบเลยนะ
ใช่ใช่ต้นแบบเลย
ที่การสวดมนต์เข้มแข็งที่สุด
ใช่เข้มแข็งที่สุดใช่ใช่ไม่มีใคร
โอ้โหครับครับไม่มีใครทำได้นะ
ใช่ไม่มีใครทำได้เลย
โอ้ครับครับครับขอบพระคุณมากพ่อนะ
เนี่ย ได้ระบบแล้วถูกระบบมาพวกไงมัน สำนักงานพุทธศาสนาก็หนุนเต็มที่ด้วย
โอ้
ช่วยเต็มที่เป็นกำลังใจ
ครับ
เรื่องการเงินการทองเราไม่ต้องพึ่งเขาอ่ะพึ่งสมาชิกนี่แหละ
อ่า สมาชิกนะ
ใช่ใช่ช่วยกัน
มาหนุนกันนะ
ใช่ใช่ช่วยกัน
ครับครับครับ